สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิว DX Punching Gummy Gochizo and Ride Chemy Card Double Rider Kick Version นั่นเอง สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นของเล่นจากซีรีส์ มาสค์ไรเดอร์กาบุชิ้นแรกที่วางจำหน่ายเลยนะครับ ซึ่งจริงๆผมก็ได้มาสักพักแล้วแหละนะครับ แต่ว่าก็เพิ่งหยิบมารีวิวให้ดูกันนะ โอเค นั้นเราไม่รอช้ามาดูรายละเอียดของแพ็กเกจกันเลยนะครับ มาครับผมสำหรับรายละเอียดแพ็กเกจเนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจแบบพลาสติกใสนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราเห็นของด้านในแบบชัดเจนเลยนะครับผมก็จะมีตัวของโกจิโซแล้วก็ Ride Chemy Card มาอย่างละหนึ่งนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นภาพของมาสค์ไรเดอร์กาบุที่ใช้ Punching Gummy เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยก็จะมีกำปั้นใหญ่ๆสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับ เป็นท่าไม้ตายนั่นเองอ่าตรงนี้ก็จะบอกว่าโกจิโซเนี่ยหุบกลับไปเป็นแบบนี้ได้นะครับ เล่นกับ DX HENSHIN BELT GAVV ได้นะครับผม แล้วก็มีชื่อสินค้าด้านบนนะครับ นี่เลยมาดูด้านหลังกันอ่าด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดลูกเล่นคร่าวๆนะครับผมของทั้งสองชิ้นนะ ก็ผมจะไม่ได้เล่นตัวการ์ดให้ดูนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเข็มขัดของ Mask Rider Gotchard นะ จะเล่นให้ดูแต่ตัวโกจิโซนะครับ เพราะฉะนั้นตัวการ์ดเนี่ยอาจจะให้ดูแค่ detail เท่านั้นนะ นั้นเราก็ไปเริ่มดู detail ของแต่ละชิ้นกันเลยนะครับอาชืบนี่ถอดแผ่นนี้ออกมาดูก่อนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นภาพของ มาสค์ไรเดอร์กาบุนะครับผม Punching Gummy แบบชัดๆนะครับ นี่เลยสวยงามนะครับผม มาเริ่มดูจากการ์ดกันเลยนะครับสำหรับตัว Ride Chemy Card เนี่ยที่เขาให้มาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นี่มันก็จะเป็นแบบวิบวับวิบวับสวยงามมากๆนะครับ นี่เลยเป็นระดับแบบ อี เอ็กซ์ เลยนะครับผมสวยงามแน่นอน วิบวับวิบวับนะครับ มีแบบ มาสค์ไรเดอร์กาบุนะครับผมแล้วก็ มาสค์ไรเดอร์ก็อตชาร์ดกำลัง Rider Kick ทั้งคู่เลยนะครับ นี่พร้อมกับมัสคอตประจำเรื่องด้วยนะครับผม Hopper One กับ Popping Gummy Gochizo นะครับผม น่ารักมากๆนี่โอ้โหสวยมากเลยการ์ดซีรีส์นี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหน้าของ มาสค์ไรเดอร์กาบุนะครับแบบครึ่งซีกนั่นเอง ก็สามารถเอาไปเล่นคู่กับการ์ดที่มีสัญลักษณ์ของโกจิโซได้นะครับเนี่ยสัญลักษณ์โกจิโซจะอยู่ตรงนี้นะครับผมการ์ดใบไหนมีสัญลักษณ์โกจิโซด้านขวาล่างเนี่ยก็จะเล่นคู่กับใบนี้ได้นั่นเองนะครับอ่ามาดูตัวโกจิโซกันต่อนะครับสำหรับ Punching Gummy โกจิโซเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็คือน่ารักมากๆเลยนะครับผมนี่ด้านบนด้านล่างนะครับมีแผงวงจรไว้เล่นกับเข็มขัดนี่ด้านหน้าเนี่ยจะมีเขียนด้วยนะครับว่า Punching Gummy นะครับแล้วก็ดวงตาแบ๊วๆนะน่ารักมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองเปิดหน้ากากดูนะครับจึ๊บนี่ บอกเลยว่าก็ยังน่ารักอยู่นะครับผมนี่เลยด้านข้างเนี่ยจะมีมือมือเด้งออกมาด้วยนะครับเนี่ยเหมือนใส่นวมเลยนะพร้อมชกมากนะครับผม น่ารักนะครับ เนี่ยเวลาเก็บก็ปิดง่ายๆเลย เปิด ปิดเปิดปิดนะครับโอ้โห น่ารักมากนี่เดี๋ยวลองเอามาเทียบกับกัมมี่รสอื่นๆกันบ้างนะครับนี่เลยกัมมี่นะครับผมนะทั้ง Poppin Gummy นะครับ Kicking Gummy แล้วก็ Punching Gummy นะบอกเลยว่าน่ารักทุกตัวเลยนะครับโอ้โหมีเยอะๆก็ น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย นี่ด้านบนก็จะมีสัญลักษณ์ที่ต่างกันออกไปนะครับ นี่เลยรูปกำปั้นรูปเท้าอะไรต่างๆนะครับสวยงามมาก นี่ลองเปิดเด้งดูทุกตัวนะครับชึบ ชึบนี่ แล้วแขนของทุกตัวเนี่ยก็ต่างกันด้วยนะครับนี่เลยเป็นแบบเป็นเท้าเป็นมือปกติแล้วก็เป็นมือใส่นวมนะครับบอกเลยว่าน่ารักทุกตัวนะครับผมนะบอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนๆมาสค์ไรเดอร์กาบุหรือชอบโกจิโซเนี่ยต้องมีให้ครบทุกรสนะครับสำหรับกัมมี่นั้นเดี๋ยวเราเอาไปเล่นกับ DX HENSHIN BELT GAVV กันเลยนะครับ มาลองเล่นกับกาบูกะเบลดกันนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว DX Punching Gummy Gochizo and Ride Chemy Card Double Rider Kick Version นะครับโดยรวมชุดนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามน่ารักแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะตัว Punching Gummy Gochizo นะคือแบบน้องน่ารักจริงๆนะครับใครที่เป็นแฟนมาสค์ไรเดอร์กาบุและชอบโกจิโซเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดกับชุดนี้เด็ดขาดเลยนะครับส่วน Ride Chemy Card ที่ได้มาก็คิดซะว่าเป็นของแถมแล้วกันนะเพราะว่าผมไม่มีเข็มขัดของมาสค์ไรเดอร์ก็อตชาร์ดนะครับโอเคครับแล้วสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมดูจบแล้วก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย